สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยค่ะ ท่านผู้ชมนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันที่หกมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขตำลาวของปู่ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เป็นวันที่หกเนาะมกราจับปิงปองได้ตัวไหน แล้วก็จุดธูปได้ตัวไหน เดี๋ยวไปดูกันชัดๆเลยค่ะ พี่น้องไปเบิ่งตัวเลขนำกันนะคะ ตัวเลขของปู่องค์ดำว่าได้ตัวใดนะคะ อ่ะสำหรับตัวเลขนะคะของปู่องค์ดำนะคะ จับปิงปองได้หนึ่งหกเด้อพี่น้องนะคะ จับปิงปองได้หนึ่งหกนะคะ แล้วก็เลขธูป เอ่อ เก้าสี่หกนะคะ เลขธูปซิมีอยู่ พี่น้องคะสำหรับตัวเลขธูปนะคะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ เห็นบอท่านผู้ชม เดี๋ยวเด้อ หาตำแหน่งก่อน แตะหน้าจอเข้าไปอยู่ อ่ะ ชัดแล้วชัดแล้วค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะสำหรับเอ่อเลขธูปเนาะ ดูกันชัดๆนะคะ ก็จะเป็นเก้าสี่หก เก้าสี่หก หรือว่าหกสี่เก้า เก้าสี่หก เก้าสี่หก หรือว่าหกสี่เก้า ส่วนตัวรองนะคะแอด ที่แรกแอดไม่รู้ว่าเอ่อมันขึ้นตัวเลขนะคะ มันมองไม่เห็นก็เลยจุด เอ่อตัวสำรองไปแปดสอง แปดสองแปดนะคะ หรือว่าแปดสองเก้านะคะ ใครเห็นเป็นตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะคะ อันนี้เป็นตำลาวนะคะ อย่าลืมเลขปิงปองนะคะ เลขปิงปองหนึ่งหกเด้อพี่น้องนะคะ ให้โชคให้หมานสุขุสุขคนนะคะ ค่ะก็เป็นบรรยากาศนะคะ อยู่ที่บ้านสวนนะคะ อันนี้เป็นตอนกลางวันนะคะท่านผู้ชมเนาะ กล่องมันบ่ค่อยชัดมันนี่ กล่องมั่วว่ามันนี่พี่น้อง อ่ะเป็นกลางวันพี่น้องค่ะ ตอนนี้ประมาณเที่ยงเที่ยงนะคะ แอดตื่นมากอะเฮ็ดหันเฮ็ดนี้นะคะ ปลูกผักปลูกหยังเนาะพ่อได้กินพี่น้องพ่อได้เด็ดพ่อได้ซื้อเพิ่น แต่ว่ากะปลูกน้อยๆไม่ได้ปลูกหลายนะคะ บรรยากาศบ้านสวนนะคะ ขอโชคลาภกับปูพี่น้อง ปูเพิ่นมักอยู่นี่เมื่อนี้เพิ่น เออพากันปล่อยน้ำมาเด้อพี่น้อง นะคะ เจ๊ตังกะ เฮ็ดอันนี้ ลักหัวเฮ็ดเองพี่น้องเฮ็ดกับ บุญธรรมนำโชคนะคะ ขอปูปูเพิ่นก็เลย เมตตานะคะว่าขอเงิน ซื้อเหล็กเฮ็ดลักหัวแน่นะคะ ก็เลยได้พี่น้องก็ซอยกันเฮ็ดก็บ่ได้ใช้งบหลายเกินไปเนาะ เพิ่นก็เมตตาเอาให้นะคะ แล้วก็สำหรับเอ่อ มื้อนี้ผู้ใดที่เข้ามานะคะถ้ากดไลค์กดแชร์ก็แอดก็ขอภาวนาให้ โชคดีสุกูสุขคนนะคะพี่น้องเนาะ บรรยากาศตรงไฮ่ตรงหน้าปูเพิ่นมักแบบนี้บรรยากาศเย็นๆพี่น้อง นะคะเหลือแต่ทาสีเดี๋ยวจะทาสีน่าจะเป็นสีดำนะคะที่ ซื้อสีดำมาไว้จักหน่อยพอได้ทา หน้าบ้านกะปลูกต้นไม้ไว้ ตอนนี้หว่านผักไว้นะคะ เจ๊ตังหว่านผักไว้พี่น้องก็จะมีผักกวางตุ้ง แล้วก็ผัก เอ่อ กวางตุ้งแล้วก็หอมแขกนะคะ เนาะ มันกำลังขึ้นได้นี่ชี่หอมเจ๊ตังหวานนี่ นี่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 ชี่หอม ชี่หอมกำลังขึ้นนะ อาจจะขึ้นไม่หมดทุกต้นแต่ที่แน่ๆมันก็ขึ้นอยู่ กำลังขึ้นเนาะ นะคะ มาดูทางนี้นี่ที่เจ๊ตังปลูกไว้ ฝั่งนี้ก็เฮ็ดแล้วนี่เหลือแต่ทาสีพี่น้องเฮ็ดใหม่ได้เพราะว่าอันเก่ามัน ห่างเกินไปก็เลยเฮ็ดใหม่ เดี๋ยวรอทาสี ปาดต้นบักใหญ่แล้ว แต่ว่าเราบ่ได้ใส่บัวหดมันเลยหักเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้นั่นผักกาดหินน่ะนี่ถ้าให้มันใหญ่จังสิได้กินกับป่นกับลาบกับก้อยคือสิแซ่บพี่น้อง มันก็เริ่มโตแล้วนะน่าจะอีก เอ่ออาทิตย์ กว่าๆนี่น่าจะกินได้นะนี่อาทิตย์กว่าๆอีกสิบมื้อน่าจะโตพอได้กินกับป่นกับ ลาบเนาะ อ่ะ อยู่บ้านสวน เราก็คอยพัฒนาไปมือละนิดละน้อยพี่น้อง พาท่านผู้ชมไปดูคลองที่เขาปล่อยน้ำ ปล่อยน้ำมาเฮ็ดหน้าปัง คลองคลอง บรรยากาศอันนี้ถนนริมคลอง อากาศเย็นดี เห็นบ่ ปล่อยน้ำไป ก็พากันเอาเขาให้เขาหน้าแล้วพี่น้อง ผู้ใดเฮ็ดหน้าปังกับ จากหมองนี่ล่ะ ทางนี้ก็จะเป็นบ้านสวนเจ๊ตังยังไม่ได้ทำรั้วนะคะ เดี๋ยวจะขอปู่ทำรั้วข้างบ้านอยู่นะคะ นี่พี่น้อง บรรยากาศดีค่ะ สมัยเด็กๆนั่น แต่น้อยๆก็ลอยเล่นน้ำอยู่นี่ แต่ว่ามันบ่แม่นคู่คู่ไอ้คลองแบบนี้เนาะ สมัยแต่ก่อนมันก็สิเป็นเขาเอิ้นว่าไอ้ฝายน้ำล้นสินะ เพิ่นก็เฮ็ดหม่องนี่แหละ จากฝายน้ำล้นเป็นคลองชลประทานได้บัดนี้ เป็นคลองชลประทานนะคะ ก็มีน้ำให้กับเกษตรกรนะคะ ไว้ใช้ปลูกผักแล้วก็ทำนา นาปีนาปรังนะคะอ่ะสำหรับตัวเลขนะคะตำไทยนี่เจ๊ตังยังไม่ได้ให้นะ ให้แต่ลาวพัฒนานะคะ วันนี้เนาะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่แน่นะคะ เดี๋ยวดูก่อน ถ้าวันนี้สะดวกก็จะมาขอเป็นตำไทยมาฝาก เอฟ ซี ในวันนี้เนาะงวดที่ผ่านมาตัวเลขตำไทยของเราหนึ่งเก้าศูนย์เข่าศูนย์เก้านะคะพี่น้อง เอ่อ เอฟ ซี โชคดีผู้ใดโชคดีแน่นอนใครโชคดีก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับคนที่โชคดีมีโชคลาภเนาะแอดตังก็ดีใจด้วยนะคะ ส่วน เอฟ ซี ที่ยังไม่โชคดีก็เดี๋ยวรอติดตามนะคะตำไทยนะคะ ว่าจะไลฟ์สดวันไหน เดี๋ยวลงคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะนะคะ บรรยากาศเย็นดีเย็นดีพี่น้อง เย็นดีนะคะ แต่ก่อนมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะท่านผู้ชม แต่ก่อนไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ เจ๊ตังก็เอาดินมาถม ถมดินไปประมาณน่าจะสองร้อยรถพอได้นี่ เจ๊ตังถมดินไปประมาณสองร้อยกว่ารถนะคะ เนี่ย แต่ก่อนมันเป็นเอคันเทนาเฉยๆนะ แต่ก่อนเป็นคันเทนาเฉยๆ ก็เลยเอาดินมาถม ตอนนี้ก็ยังตรงนี้ก็ยังเป็นโคลนอยู่นะหน้าฝนสงสัยต้องถมอีกสัก ต้องเอาหินถมนะคะ ยังบ่มีงบประมาณพี่น้องเฮ็ดเอาเจาะไอ้แจไป ช่วงนี้ก็บ่มีทุนเนาะนะคะคันผู้ใดอยากให้กำลังใจก็เข้ามาก็ซอยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อพี่น้องนะคะศาลปู่ก็เฮ็ดงามงามแล้วตอนนี้นะคะ เฮ็ดสวยแล้วข้างบนทำให้สวยแล้วตามสัจจวาจาปู่นะชอบเป็นไฟนะสองครั้งแล้ว ขอไฟเท่าใดก็ได้เท่านั้นเด้อพี่น้องถ้าเป็นไฟนะเพิ่นมักไฟประดับ เจ๊ตังบ่ได้เซตใหม่เลยต้นนี้เราต้องเซตใหม่เราต้องเซตใหม่ให้มันเขาเป็นสีงามๆมันเป็นฝุ่นจักหน่อยเนาะตอนตอนเฮ็ดสีฟ้าๆมันก็เลยเป็นไอ้ขาวๆพี่น้องมันเป็นฝุ่นนั่นน่ะมันมันเป็นฝุ่นนะคะ ไม่ได้ เอ่อไม่ได้เช็ดมันก็เลยจะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าก็สวยดีเนาะพี่น้องเนาะสวยบ่ เอฟ ซี ว่า เจ๊ตังว่าสวยอยู่นะไม้อันนี้นะซื้อตั้งนานแล้วนะซื้อน่าจะโอ้ ซื้อนานมาก ปลวกก็ไม่กินนะท่านผู้ชมมันเป็นไม้สักด้วยแหละ ไม้สักพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเอามาจากเหนือ นะคะ ซื้อมาจากเหนือได้นี่พี่น้อง จนบ่ได้เฮ็ดอีหยังจนได้มาเฮ็ดให้ปู่นี่ล่ะนะคะ สวยไหมคะท่านผู้ชมสวยไหม เอ่อ งวดก้อนนั้นนี่เนาะไอตัวเลขของ เอ่อปู่นะคะ มันก็เข้าดีอยู่สามตัวก็เคยแตก เมื่อนี้ขอให้แตกสามตัวอีกเด้อปู่เด้อ เอฟ ซี ที่เขามาติดตามรับชมก็ให้เพิ่นโศกเพิ่นหมาน เฮงๆปังๆรวยๆสุกูสุคนนะคะ อ่ะย้ำตัวเลขให้อีกนิดนึง ใครที่เข้ามานะคะ เดี๋ยว นี่นะคะตัวเลขเดี๋ยวขยายให้ดูก่อนเนาะ แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องขยายตัวเลขให้ ค่ะท่านผู้ชมนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขของปู่องค์ดำนะคะ สรุปเลขปิงปองคือหนึ่งหกนะคะท่านผู้ชมเลขธูปเก้าสี่หกเก้าสี่หกนะคะแล้วก็ตัวรองจะเป็นแปดสองเก้า แปดสองเก้านะคะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ ใครเข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไลฟ์หน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ ยังไงก็ฝากย้ำนะคะเป็นเพียงแนวทางนะคะให้ใช้สติ ใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ